มาถึง chapter ที่ สิบหก ครับ เราจะคุยกันถึงเรื่องของโทษตามกฎหมาย PDPA ต้องบอกว่า กฎหมาย PDPA เนี่ยมีโทษเยอะมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นโทษปรับทางปกครอง โทษ เรียกว่า โทษทางอาญาเนาะซึ่งก็จะมีทั้งโทษจำแล้วก็โทษปรับนะฮะจำหมายถึงจำคุกนะฮะแต่อัตราโทษก็ไม่เกินหนึ่งปีนะฮะกับอีกอันหนึ่งก็คือความรับผิดทางแพ่งซึ่งเป็นความรับผิดที่เกิดจากการที่มีใครสักคนหนึ่งไปละเมิดคือทำให้ เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเขาเกิดความเสียหายไม่ว่าจะจงใจหรือประมาทเลินเล่อนะครับก็เลยเป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้กันสักหน่อยแต่ก็จะคุยในมุมของการบริหารจัดการให้ฟังด้วยตอนท้ายเช่นเดียวกันนะครับว่า พอมันมีโทษขึ้นมาแล้วสิ่งที่เราต้องระมัดระวังได้แก่เรื่องของอะไรบ้างนะครับ มาดูกันเรื่องโทษก่อน บทลงโทษสำหรับการละเมิดกฎหมาย PDPA เนี่ยนะครับก็จะมีอยู่สามแบบแบบแรกเรียกว่าความรับผิดทางแพ่งเรียกโทษทางแพ่งกันแล้วกันนะครับมันคืออะไรฮะมันคือถ้าเกิดความเสียหายเรื่องใดแล้วเขาไปฟ้องร้องนะครับก็จะต้องไปจ่ายค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเยียวยาความเสียหายกันนะครับซึ่งตามกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าก็อาจจะ มีการสั่งให้จ่ายค่าเสียหายนะครับหรือค่าสินไหมทดแทนเนี่ยไม่เกินสองเท่านะครับของความเสียหายจริงค่าสินไหมจริงที่เกิดขึ้นนะฮะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเรียกร้องค่าสินไหมทดแทนกัน หนึ่งแสน บาทอย่างเงี้ยศาลก็อาจจะสั่งให้จ่าย สองแสน บาทก็ได้นะครับอีก หนึ่งแสน เนี่ยเขาเรียกว่าค่าเสียหายเชิงการลงโทษนะครับซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการนะครับผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือบุคคลธรรมดาก็แล้วแต่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความรับผิดทางแพ่งด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้เนี่ยกฎหมายกำหนดไว้ว่า ตัวของ ผู้ควบคุมข้อมูลหรือผู้ประมวลผลข้อมูลเนี่ยมีหน้าที่ต้องพิสูจน์ สมมติว่ามีใครมากล่าวหาเนาะก็จะต้องมีการพิสูจน์กันแล้วไอ้ความรับผิดเนี่ยมันก็เนื่องจากมันเป็นเรื่องของทางละเมิดเนาะมันก็จะอาจจะเกิดจากกรณีที่พนักงานของเราก็ดีนะครับไปจงใจหรือประมาทเลินเล่อก็ได้ก็จะมีการฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายกันนะครับคราวนี้เนี่ย มันก็จะมีเรื่องของอายุความเข้ามาเกี่ยวข้องท่านก็ต้องศึกษาสักหน่อยหนึ่งว่าอายุความในการฟ้องเรียกร้องมันเป็นประมาณใดบ้างนะครับโทษอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของโทษทางอาญา โทษทางอาญาเนี่ยสูงสุดก็คือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทนะครับหรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่หนักหนาสาหัสนะฮะยกตัวอย่างเช่นตัวผู้ควบคุมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยส่งหรือโอนข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวไปต่างประเทศปลายทางเพื่อแสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นกรณีที่ผู้ควบคุมข้อมูลเนี่ยเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็นข้อมูลอ่อนไหวและทำให้เกิดความเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงหรือถูกดูหมิ่นดูแคลน นะครับ ก็จะมีการ รับผิดทางอาญาเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามในเรื่องของโทษทางอาญาเนี่ยต้องบอกว่า กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของทางสหภาพยุโรปซึ่งเรียกว่าเป็นต้นแบบ ของการที่จะประเทศไทยของเราเอามาเอามาเขียนเป็นกฎหมาย PDPA เนี่ยเขาไม่มีโทษทางอาญานะฮะแต่เขามีโทษปรับทางปกครองแล้วก็ ฟ้องเรียกร้องกันเรียกค่าเสียหายกันทางแพ่งนะฮะคราวนี้โทษทางอาญาที่มีในกฎหมายไทยเนี่ยถ้ามองในแง่หนึ่งมันก็ดีเนาะมันก็จะเป็นมาตรการป้องปรามที่ชัดเจนมากนะครับแล้วก็ทำให้คนได้ระมัดระวังมากขึ้น อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากเลยก็คือเนื่องจากว่า โทษจำคุกเนี่ย มันจะจำคุกนิติบุคคลไม่ได้เพราะนิติบุคคลเป็นบุคคลสมมติตามกฎหมาย ดังนั้นแล้วเนี่ยท่านใดก็แล้วแต่ที่เป็นกรรมการเป็นกรรมการผู้จัดการหรือเป็นผู้จัดการของนิติบุคคลนะครับซึ่ง ทำละเมิดกฎหมายเช่นจะสั่งให้ บริษัทหรือว่านิติบุคคลของตัวเองเนี่ยไม่ดำเนินการตามกฎหมายแล้วมันเกิดข้อมูลส่วนบุคคลรั่วไหลทำให้เกิดคดีความอะไรต่างๆกันขึ้นเนี่ยก็อาจจะต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะครับส่วนที่เยอะจริงๆคือเรื่องโทษปรับทางปกครองนะครับเราเรียกโทษทางปกครองซึ่งก็จะปรับสูงสุดก็ไม่เกินห้าล้านบาทก็จะมียอดปรับก็คือหนึ่งล้าน สามล้าน ห้าล้านก็จะเป็นไปตามเกณฑ์ที่ กฎหมายกำหนดนะครับเช่นกรณีถ้าไม่ปฏิบัติเนี่ยก็จะเบาๆก็หนึ่งล้านนะครับ แต่ถ้าเป็นการฝ่าฝืนแล้วก็ไม่ปฏิบัติแล้วมันเกี่ยวข้องกับ ข้อมูลส่วนบุคคลแบบอ่อนไหว นะครับหรือว่า sensitive data เนี่ยก็จะมีโทษปรับยาวไปถึงห้าล้านบาทเลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าการทำผิดเกี่ยวกับ ข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวเนี่ยจะมีโทษหนักนะฮะไม่ว่าจะเป็นโทษทางอาญาหรือโทษปรับทางปกครองก็แล้วแต่เพราะมันเป็นเรื่องที่มันมีความจำเป็นที่ต้องควบคุมดูแลเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ คราวนี้เรื่องโทษเนี่ยมันมีเยอะมากเลยนะสิ่งหนึ่งที่อยากให้ท่านได้ลองศึกษาดูทำความเข้าใจเลยก็คือไอ้บทบัญญัติโทษแยกตามรายมาตราเนี่ยที่มันปรากฏ อยู่ในข้อมูลของคือมันเป็นข้อมูลของสำนักงานปลัดกระทรวง ดี อี หรือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะฮะเขาก็สรุปไว้ตามตัวอย่างที่น่าสนใจมากเลยนะครับก็ขอยกตัวอย่างบางอันก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าจะยกตัวอย่างทุกๆอันเนี่ยมันก็ จริงๆเราก็ไปดู เพิ่มเติมในรายละเอียดได้อยู่แล้วนะครับยกตัวอย่างเช่น ถ้าทำผิดตามมาตรา ยี่สิบแปด คือโอนข้อมูลส่วนบุคคลไปต่างประเทศแล้วมันเป็นข้อมูลที่เป็น sensitive data เป็นข้อมูลตามมาตรา ยี่สิบหก นะครับทำให้คนอื่นได้รับความเสียหายเนี่ย ก็จะมีโทษปรับ ไม่เกินหนึ่งล้านบาทมีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี นะครับซึ่งมันก็เป็นคดีที่ยังยอมความกันได้อยู่นะครับหรือถ้าเป็นกรณีการทำผิดตามมาตรา ยี่สิบเจ็ด วรรคสองนะครับเป็นการใช้หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลโดยไม่รับความยินยอม หรือใช้นอกเหนือไปจากวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งให้กับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลทราบนะครับหรือมีการส่งหรือโอนข้อมูลส่วนบุคคลที่เป็น sensitive data เนี่ยไปต่างประเทศเพื่อแสวงหาประโยชน์ไม่ควรได้อันนี้ก็เข้าข่ายอันเดียวกันเลยก็คืออาจจะถูกปรับไม่เกินหนึ่งล้านบาทหรือจำคุกไม่เกินหนึ่งปีซึ่งก็เป็นลักษณะที่ยอมความกันได้นั่นเองนะครับถัดไปก็จะเป็นเรื่องโทษปรับตามปกครองอันนี้จะเยอะมากเลยนะครับมีรายละเอียดเยอะมากซึ่งท่านสามารถดูได้เพิ่มเติมในสไลด์ประกอบการอบรมซึ่งอาจารย์ก็จะเตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะครับก็ขอหยิบยกตัวอย่างบางอันก็แล้วกันเช่น ทำผิดตามมาตรา ยี่สิบสอง คือมาตรา ยี่สิบสอง เนี่ยท่านจะเก็บรวบรวมท่านจะใช้ ท่านจะ ทำอะไรเกี่ยวกับข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับก็ให้ทำเท่าที่จำเป็น คราวนี้ถ้ามันเกินความจำเป็นนะครับมันก็เป็นความผิด มันก็ต้องมีการร้องเรียนมีกระบวนการในการเปรียบเทียบปรับทางปกครองอะไรก็ว่าไปหรือตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด เนี่ยถ้าท่านเก็บถ้าท่านใช้ท่านรวบรวมท่านเผยแพร่ แล้วไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ได้แจ้งไว้ คือเรามีหน้าที่ที่จะต้องแจ้งถูกต้องไหมครับก็อาจจะมีโทษปรับทางปกครองนะไม่เกินสามล้านบาทอย่างเงี้ยยกตัวอย่างแบบนี้เป็นต้นนะครับ หรือถ้าเป็นกรณีมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งซึ่งองค์กรจะต้องจัดให้มี ดี พี โอ คราวนี้ต้องเป็นองค์กรที่เข้าข่ายที่มีการ ต้องทำให้มีคือต้องจัดให้มี ดี พี โอ ด้วยนะฮะ หรือว่าไม่ได้สนับสนุนให้ ดี พี โอ ได้ทำงานของตัวเองเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีโทษปรับทางปกครองนะครับซึ่งจะบอกไว้อยู่ในมาตรา แปดสิบสอง นะครับเรื่องแบบนี้ต้องทำความเข้าใจกันให้ดีนะครับเพราะว่าไม่มีองค์กรไหนอยากจ่ายเงินออกไปโดยที่มันเป็นความผิดแล้วเป็นความผิดแบบที่ มันมันประมาทเลินเล่อมันไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ take care เพียงพอนะครับมันก็เป็นเรื่องที่องค์กรก็ต้องระมัดระวังอ่ะไม่ให้พนักงานอ่ะเป็นฝ่ายที่จะทำผิดเองนะครับเพราะไม่งั้นมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวโดยเฉพาะถ้ามันเป็นการเปิดเผยหรือใช้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ เป็นแล้วเป็น sensitive data ด้วยนะ มันก็จะเป็นอะไรที่มีโทษหนักมากขึ้นโทษปรับทางปกครองห้าล้านบาทอย่างเงี้ย คือใช้และเปิดเผยโดยไม่ได้รับความยินยอมนะครับหรือไม่มีฐานทางกฎหมายอ้างอิงอย่างเงี้ยนะครับโหปรับเยอะแยะมากมายเลยนะห้าล้านบาทไม่ใช่น้อยๆแล้วโดยทั่วไปเนี่ย เวลาที่เขาปรับเนี่ยถึงแม้กฎหมายจะบอกว่าปรับไม่เกินห้าล้านบาทอาจจะปรับบาทหนึ่งก็ได้อาจจะปรับหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งก็ได้แต่โดย แนวปฏิบัตินะครับขององค์กรที่เขาใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของต่างประเทศเนี่ยเขาจะปรับขั้นสูง นะครับอาจจะปรับห้าล้านหรือใกล้เคียงห้าล้านบาทเลยนะครับก็อยู่ที่ ในทางการสอบสวนจะว่ายังไงประเด็นมันอยู่ตรงนี้ เมื่อมีการทำผิดมีการร้องเรียนแล้วจะต้องมีการปรับตามปกครองมันต้องมีการสอบสวนกันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับซึ่งเมื่อมีข้อร้องเรียนมาปุ๊บเนี่ยนะครับทางผู้ควบคุมข้อมูลหรือผู้ประมวลผลข้อมูลก็ต้องมาพิสูจน์ว่าตัวเองผิดหรือไม่ผิดอะไรอย่างไรนะครับซึ่งก็จะมีหน่วยงานที่เป็น regulator เนี่ยเข้าไปเกี่ยวข้องนะครับอาจจะมีหน่วยงานภายนอกอื่นๆก็ได้นะครับที่ทาง regulator เชิญเข้าไปที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับซึ่งตอนนี้เขาคงจะออกแบบกระบวนการอะไรต่างๆที่ดำเนินการในการเปรียบเทียบปรับทางปกครองตรงนี้กันอยู่นะฮะแต่มีกลไกในเรื่องของคณะกรรมการผู้เชี่ยวชาญเกิดขึ้นแน่นอนนะครับคราวนี้เนี่ยเราจำเป็นที่เราจะต้อง ให้ความรู้พนักงานนะเนาะอบรมพนักงานให้เขาเข้าใจว่าเอ้ยถ้าคุณทำแบบนี้มันผิดมันผิดแล้วมันจะต้องรับผิดอะไรยังไงบ้างนะครับอย่าลืมนะครับว่าตามหลักกฎหมายแพ่งแล้วเนี่ย เวลาที่พนักงานทำผิดเนี่ยหากทำในทางการจ้าง นะครับนายจ้างก็ต้องร่วมรับผิด แต่ถ้านายจ้างเนี่ยเองก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้แยแส ในเรื่องของการ จะฝึกอบรมหรือการสอนแนะนะครับหรือการติดตามควบคุม ให้พนักงานทำตามกฎหมายเนี่ยอันนี้มันก็ จะไปไล่เบี้ยกับลูกจ้างมันก็ไม่ได้นะเพราะมันเป็นเรื่องของทางการจ้างแล้วก็ตัวนายฝั่งนายจ้างเองเนี่ยก็ไม่ได้จัดการควบคุมให้เพียงพอที่จะทำให้พนักงานปฏิบัติตามกฎหมายนะครับแต่ถ้ามองในทางตรงกันข้ามว่าพนักงานเนี่ยไม่แยแสใส่ใจเองบริษัทมีระเบียบบริษัทมีการอบรมก็ไม่เคยเข้าอย่างเงี้ยนะครับมันก็เป็นไปได้นะที่พนักงานเองก็ต้องระมัดระวังนะครับว่า ถ้าเกิดสมมติตัวพนักงานทำให้เกิดความเสียหาย เกิดขึ้นมากับเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับไม่ว่าจะเป็นกับข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปหรือเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหวก็แล้วแต่เนี่ยนะครับพนักงานอาจจะถูกนายจ้างไล่เบี้ยได้ก็ธรรมดานะฮะองค์กรเขาไม่อยากให้ทำไงแต่คุณทำ องค์กรเขาต้องการให้คุณระมัดระวังในการเก็บรวบรวมใช้และเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่มันอยู่ในมือของเราอยู่ภายใต้การดูแลของเราแต่เราไม่ได้แยแสสนใจนะครับพอเกิดปัญหาขึ้นเนี่ยนายจ้างเขาจะออกรับแทนทุกๆอย่างมันก็ไม่ไหวแต่เขาจะร่วมรับผิดด้วยตามที่กฎหมายกำหนดแต่เขามีสิทธิ์ไล่เบี้ยเรา หาก เราไม่ได้ใช้ความระมัดระวังที่เพียงพอนะครับเกิดความประมาทเลินเล่อสะเพร่าไปเลยอะไรลักษณะแบบนั้นถ้าจงใจเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตแน่นอนนะครับ ความ ที่ต้องไปตัดสินกันเนี่ยมันดูนะว่ามันเป็นเรื่องในทางการจ้างหรือไม่นะครับมันก็เข้าหลักของกฎหมายละเมิดนะครับซึ่ง ท่านอาจจะไม่ต้องไปเจาะลึกในรายละเอียดหรอกเป็นเพียงแต่ว่าถ้ามันมีเรื่องมีราวขึ้นมาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กเนาะดังนั้นมีความจำเป็นอย่างมากๆเลยนะครับที่เราเองอาจจะต้องมีการปรับ ระเบียบนะครับแจ้งระเบียบวิธีการปฏิบัติการลงโทษทางวินัยอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้พนักงานได้ aware ได้ตระหนักเห็นความสำคัญของมันนะครับไม่งั้นก็อีลุ่ยฉุยแฉกนะครับปล่อยกันไปเรื่อยๆเวลาที่ผู้บริหารระดับสูงอยากให้ช่วยทำ PDPA implement ในองค์กรก็ไม่ค่อยอยากจะทำอย่างเงี้ยนะครับมันต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างไม่สนใจกฎหมายเนี่ยสังคมมันจะอยู่ไม่ได้องค์กรมันก็อยู่ลำบากเช่นเดียวกันนี่คือประเด็นที่ผู้บริหารองค์กรเขาต้องคิดให้ดีแล้วหัวหน้างานผู้จัดการเองก็ต้องไปกำกับดูแลนะต้องคอยไปตรวจสอบต้องคอยไปหมั่นสอนหมั่นแนะหมั่นให้คำแนะนำให้คำปรึกษาหารือกับพนักงานของตัวเองเพื่อให้ไม่เกิดปัญหาการปฏิบัติที่มันผิดพลาดคลาดเคลื่อนและมันขัดต่อกฎหมายขึ้นมาเมื่อนั้นมันก็เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาซึ่งไม่ควรจะเกิดขึ้นเลยครับ